ปีใหม่ ไมล์น้อยประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ All New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเอง สภาพสวยๆเลยนะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ ใครหารถไว้ใช้งานอยู่ ห้ามพลาดเลยนะ ไฟหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ล้อแม็กเดิมจากโรงงานยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลย สันเหลี่ยมโคมด้านข้างตัวรถมีเห็นชัดเจนนะคะ ใครหารถอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเจ็ดร้อย นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์นะ แค่ หกหมื่นสี่พัน โลนะคะ ลูกค้าได้รถปีใหม่สภาพสวยไปใช้งานกันเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปุ่ม Engine Start เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ มีแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยๆเลย ใครสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดคันนี้นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังอีก สอง จุดนะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาด รีบติดต่อมาหานัดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถอัลติสสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์เช่นเคยนะคะ เลขไมล์แค่ หกหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะ กับตัว All New Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ไปใช้งานกันเลยนะ ใครที่สนใจหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ อยากได้รถปีใหม่ ไมล์น้อยสภาพสวยๆแนะนำคันนี้เลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวดนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ การันตีโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ทางเรานะคะ มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ด้วย หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้ารถมีปัญหาอะไรเข้าซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลยนะลูกค้า รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจติดต่อมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากนะ ราคาค่าตัว ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ ผ่อนสินเชื่อเกินปีขึ้นไปนะ สามารถรับรถภายในวันได้เลยนะคะ มาจัดไฟแนนซ์เช้าบ่ายรับรถได้เลยนะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ หรือสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ แนะนำเลยนะคะคันนี้ All New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เก้ากไก่พอพาน ห้าเจ็ดแปดศูนย์ กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะสำหรับไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ โคมใสๆสวยๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวช่วงล่างเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่มาแล้วด้วยนะ เป็นช่วงล่างตัวเดียวกับรถแคมรี่เลยนะคะ ช่วงล่างเป็นแบบ ที เอ็น จี เอ นะคะ นุ่มแยกอิสระสี่ล้อนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ สภาพสวยเลยนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานแม็กห้าอ่าแม็กน็อตห้าลูนะคะโลโก้ตรงกลางแล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางดันลอปขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ ยางปีใหม่นะคะ วิ่งใช้งานได้อีกยาวๆเลยส่วนช่วงล่างของรถนะคะ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะ ช่วงล่างเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คมาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ มือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถเนี่ย มีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ แต่คันนี้นะคะภายในยังเป็นสี two-tone อยู่นะ ยังเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะอ่าถ้าสเปคเดิมโรงงานปี ยี่สิบ เนี่ย ลูกค้าจะจำว่าภายในเป็นโทนสีดำแต่คันนี้นะคะเป็นปี ยี่สิบ ตรงปีนะคะ ลูกค้าผลิตช่วงต้นปี ยี่สิบ นะ ผลิตเดือนมกรานะคะ ที่ยังเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนี้นะคะ ก็คือเพราะว่าเป็นเหมือนรถค้างสต็อกประมาณนี้ดีกว่าเป็นอะไหล่ค้างสต็อกนะ ก็เลยยังได้เป็นภายในสีนี้อยู่นะคะ ลูกค้า แต่ว่าไม่มีปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนเนาะใครที่ไม่ได้ติดเรื่องสีภายในนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้ปี ยี่สิบ ตรงปี ไมล์น้อยแล้วก็ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะออปชั่นฟังก์ชันเหมือนกันเลยนะอ่าถ้าสมมุติปี สิบเก้า รถปี สิบเก้า ที่เป็น All New เนี่ยภายในเขาจะเป็นโทนสีนี้นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนรถปี สองพันสิบเก้า อ่ะแต่จริงๆแล้วเป็นรถปี ยี่สิบ นะคะ ลูกค้ายังเป็นภายในสีเบจอยู่นะ ภายใน two-tone อยู่ยังไม่ใช่สีดำนะคะ ใครที่ไม่ติดเรื่องสีภายในนะคะ คันนี้นัดก็แนะนำเลยเนาะไมล์หกหมื่นสี่พันโล ไมล์แท้ไมล์เดิน ออปชั่นเหมือนกันเลยนะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในเป็นสีเทา ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้สี่บานที่วางแก้วน้ำขวดน้ำ ตรงแผงประตูมีมาให้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยแล้ว เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้เชื่อมต่อบลูทูธ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ ปุ่ม Engine Start จะอยู่ด้านในนะ มาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันนะคะ ลูกค้า เลขไมล์นี่เลย หกหมื่นสี่พัน โลนะไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะ ลูกค้าการันตีให้เลยนะคะ สวยเลยคันนี้ไม่มีตำหนิเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้ว ดีไซน์ภายในเนี่ยมาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้แอร์แบ็กเจ็ดใบ ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังรุ่น bucket seat นะคะ มาพร้อมกับรูระบายอากาศนะ เป็นเบาะหนังที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ สี two-tone เนาะสีเทาตัดด้วยสีเบจนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเบาะไม่ช้ำเลยนะลูกค้า หัวน็อตซอกประตูเดิมๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆนะคะโฉม All New ปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้ติดต่อมาหานัดได้ตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบาย มีกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้มาพร้อมกับ แอร์ด้านหลังนะคะ นั่งเย็นๆปอกมันสบายๆเลย เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะ สภาพสวยๆโครงสร้างเดิมทั้งคัน ไม่มีร่องรอยบุบรอยชนหนักเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถเส้นคมๆมีเห็นชัดเจนนะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดมาให้ สอง จุดนะ ไฟทับทิมนี้เห็นชัดเจนนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยใครสนใจ แอดไลน์หรือว่าโทรมาแจ้งหมายเลขทะเบียนได้นะคะ นัดยินดีให้คำปรึกษานะลูกค้า ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วไฟเบรกดวงที่สามนี้เห็นชัดเจนนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ บอดี้กว้างๆบรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ มีเห็นชัดเจนโครงสร้างเดิมๆนะคะ หรือว่าฝากระโปรงด้านหลังนะคะ หัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขียบเขยื้อนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ส่วนตัวคานด้านหลังนะคะ นี่เลย เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ บอดี้ด้านล่างเดิมๆนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะ รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะคะ ซีลนะคะ สีไข่ไก่สีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ อันติสนะคะ ขายดีสุดของบริษัทเพชรยนต์เลยอันดับหนึ่งทุกเดือนนะ รุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์อึดถึกและทนมากๆนะคะ ลูกค้าอะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกแล้วก็ศูนย์บริการเนี่ยรองรับอยู่ทั่วประเทศนะ รถอันติสเนี่ยนิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่นะคะ ลูกค้าเราเห็นตามท้องถนนทั่วไปเนาะอันติสเนี่ยรถแท็กซี่เยอะมากนะคะ แต่ว่ารถที่เรานำเข้ามาจำหน่ายเนี่ยเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ สีเดิมแท้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะ ตรวจสอบได้นะคะ ลูกค้า รับรองว่าเอาไปวิ่งใช้งานเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะ สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็สามารถวิ่งได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะอึดถึกและทนมากๆนะคะ มาดูกันต่อแผ่นเพจของรถนะคะนี่เลยนะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ตรงปีนะลูกค้า แต่ว่าผลิตประมาณต้นเดือนนะ ต้นปีนะคะ เดือนมกรานะนี่ ก็เลยยังเป็นภายในสีสี two-tone อยู่นะคะ สีเทาแต่ด้วยสีเบจเนาะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ ใครที่ไม่ติดเรื่องสีภายใน คันนี้ได้ปี ยี่สิบ ตรงปีแล้วก็ได้ไมล์น้อยด้วยแนะนำเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย กระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบ ภาษีหมดกุมภาปี หกแปด นะ แล้วก็คันนี้นะคะลูกค้าพรบเราดูแลให้แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีนะ รถมีปัญหาอะไรเข้าซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ ออกรถกับเพชรยนต์ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ คัดคุณภาพคัดเกรด A ให้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่นไม่มีสถานนะคะ ลูกค้า พวกมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อรอยซีลเนี่ย คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะซีลเดิมเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน หัวน็อตแก้มด้านในนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ แล้วก็ตัวคานด้านข้างนะคะ ตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ คานหน้ารถนะคะ เดิมๆเลยส่องดูหัวน็อตด้านในเนี่ย ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะลูกค้านี่ สวยๆเลยนะคะ ไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานทั้งสองฝั่งยี่ห้อมีติดอยู่ชัดเจนนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งนะ เดิมๆนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเดิมจากโรงงาน หัวน็อตฝากระโปรง ไม่มีรอยถอดรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ หรือว่าตาปั๊มฝากระโปรงนะ มีให้เห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่ แล้วก็สติกเกอร์มอกนะคะ อยู่ครบเลยสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ครบทุกตำแหน่งนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครที่สนใจนะคะ มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ รุ่นนี้แนะนำเลยนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไมล์แค่ หกหมื่นสี่พัน โล ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ กระจกเดิมทุกบานด้วย สภาพสวยๆเลยนะ All New Altis หนึ่งจุดหก G ปี ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปด พันเจ็ดร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้ ย้ำเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนะคะ นัดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ